พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ ห้าสิบถึงห้าสิบสาม บันทึกว่า มีชายคนหนึ่งชื่อโยเซฟ ท่านเป็นสมาชิกสภา เป็นคนดีและชอบธรรม ท่านไม่เห็นด้วยกับมติและการกระทำของสภานั้น ท่านเป็นชาวอาริมาเธีย ซึ่งเป็นเมืองของพวกยิว และเป็นคนที่คอยแผ่นดินของพระเจ้าชายคนนี้เข้าไปหาปิลาต ขอพระศพของพระเยซู เมื่อเขาเอาพระศพลงแล้ว จึงเอาผ้าป่านพันหุ้มไว้ แล้วนำพระศพไปวางไว้ในอุโมงค์ ซึ่งเจาะไว้ในศิลา อุโมงค์นั้นยังไม่เคยวางศพของใครเลย ข้อคิดจากพระวจนะ ลักษณะคนชอบธรรม หนึ่ง เป็นคนที่ทำดีไม่ใช่ทำร้าย สอง เป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำที่ไม่ถูกต้อง สาม เป็นคนที่ยืนหยัดในความถูกต้องของพระเจ้า และแสวงหาความชอบธรรมของพระองค์เสมอ สี่ เป็นผู้ที่ให้เกียรติพระเจ้าอย่างเป็นรูปธรรม ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ